สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ออนไลน์วีหนึ่งนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ อี พี ที่ห้า กับเกม CrazyDefenseHeroes นะ เกม เอ็น เอฟ ที นะ แนวกันป้อมหรือแนว ที ดี นั่นเอง อันนี้เราก็อยู่กับ การรับรางวัลรายวันนะ การเข้าร่วมกิจกรรมก็คือการเข้าร่วมกิจกรรมก็คือทุกวันเนี่ยที่เราเข้ามาเล่นเนี่ย จะเล่นหรือไม่เล่นเราก็มากดตรงนี้นะ ก็จะมีรางวัล อันนี้ผมก็เข้ามาสี่วันติดนะ ก็เข้ามาเคลมไอ้แผนที่เนี่ยก็สามารถรวมๆกันก็แลกกล่อง แล้วก็มันจะมีหลายรางวัลนะ หากล่องสุ่มที่ดีรู้สึกว่าจะเป็นทุกๆเจ็ด เจ็ด สิบสี่ อันนี้มันก็จะเป็นกล่องนะ มาก็รอรางวัลอ่ะห้าร้อยนะ มันสามารถเอาไปประกอบแลกของนะ อ่านี่ก็จะเป็นเควกนะครับ มา จะเข้าไปดูกันนะ นี่ก็ไปเปิดกล่อง ไอ้แผนที่ที่ผมได้มาเมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าเรียกว่ากล่องลับก็ได้นะ เรียกก็กล่องลับพอเรารวบรวมครบแล้วเนี่ยนะ เราก็จะสามารถเอาเอาไปแลกพวกนี้ได้นะ นี่นะ อันนี้นะ มีอันนี้แล้วนะครับ ผมก็มีอ่าแปดร้อยห้าสิบเนี่ย ไอ้แผนที่อันนี้น่าจะเป็นระดับล่างสุดนะ อ่า นี่นะ มันจะมีหลายระดับนะ แผนที่ อ่ะ แล้วก็มาเล่นกันวันนี้เป็นวันที่ฝนตกนะ ตกตั้งแต่กี่โมงแล้วนะ อ่า หกโมงนั้นนี่จะ นี่จะห้าทุ่มแล้วยังไม่เลิกตกนะ พายุเข้านะ โอ้ ไม่ ไม่ ไม่ดีนะ อ่า ก็จะเป็นอันนี้พวกจะเป็นร้านคงร้านค้านะฮะ หรือเติมเติมนะ แล้วก็สายฟรีอยู่แล้วนะ พอเราโอ้ได้อันนี้มาใหม่นะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ อ่ะ เราเก็บตังค์ไว้ก่อนนะ ค่อยไปอัพเอิบมา อ่ะ เราก็ไปเลย รู้สึกตอนนี้ อ่า monster ด่านมันค่อนข้างยากขึ้นนะ เราก็ต้อง เลิกอัพดีๆนะ ของผมก็จะเน้นอัพ อัพนักเวทก่อนนะ ผม ผมคิดว่าตอนนี้เราใช้นักเวทกันนะ หลักๆนะ อ่า นักเวท ปุ๊บ ปุ๊บ อ่า เราก็ เราก็กัน กันไว้ตรงนี้นะ อัพ อัพ ตึ๊ด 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 อ่า อ่า อ่ะ แล้วก็ เก็บไว้สักตรงนี้ละกัน อ่ะ ตรงนี้นะครับ คร่าวๆนะ ตึ๊ด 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 นะ เราก็อัพป้อมนะ อ๋อ ข้างบนเริ่ม เริ่มโหดนะ เราก็อัพเพิ่มนะ ปึ๊บปึ๊บแม่แล้วก็แต่ว่ามันไม่เต็มมากเลยเราก็ อัพเพิ่มนะข้างบน อันนี้ยังไม่มีป้อมนะเราก็อัพไปก่อน ช่วยกันยิงช่วยกันยิงไง เพราะว่าฮีโร่เราจะไว้ข้างล่างนะอ่ามันก็จะ มันก็จะแข็งแข็งหน่อย ระเบิดแล้วก็สโลว์ปุ๊บมา เอาตรงกลางนี่โอ้ถึงไอ้ตัวนี้ถึงแฮะโอ้ถึงสองฝั่งเลยโอ้โหจบแล้วโอ้โหอัพเวลแล้วโอ้โหพลังงานเหลือเบิ่มๆช่วงนี้นะเพราะเราก็จริงๆเล่นได้เรื่อยๆนะ อ่ะไปต่อไปต่อ อ่ะแล้วก็ อ่ะยังอยู่แก๊งเดิมโอ้นี่ก็เท่าได้สองทางนะ อ่ารู้สึกว่า นี่สองฝั่งรู้สึกสายฟ้าเนี่ยเมื่อจะได้สองฝั่ง อ่ะธนูนะอ่ะแล้วก็ นี่แล้วกัน ปึ๊บนะ อืม ด่านมันค่อนข้างยากข้างบนเนี่ยเราก็ไว้ระเบิดแล้วกัน สายฟ้ามันจะช็อต slow slow ด้วยนะ นี่มีระเบิดคู่นะ ตูมตูมตูม แต่ระเบิดเรายังไม่อัพนะ มันก็เลยไม่ไม่แรงเท่าไหร่นะ นะจบละนะ ไปต่อไปต่อกันเลย ด่านด่านเป็นไงวะ ด่านเข้าสองทาง อ่ามอนมาทางเดียว อ่ะ มอนมาทางนี้ใช่ไหม โอ้ โอ้ ฮะ ตรงนี้เราดักปากทางไว้เลย ไปไปไปเลย เพิ่มสปีดปื๊ด โอ้ตังค์ไม่พอ เฮ้ย โอ้รอบตัวหนึ่ง เซ็งเลย โอ้รอดหลายตัวรอบนี้ เซ็งเลย อ่า เรา ด่านมันกว้างนะ แล้วมันไม่ติดกัน เราก็ต้องสร้างแบบห่างๆกันหน่อย เราสร้างธนูสอยตรงนี้แล้วกัน ไป ไป ไปเลยไปเลย โอ้โห วันนี้หลุดต้องสามนะ ตึ๊ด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  damage ไม่แรงพอนะสายฟ้าเดี๋ยวเราไปอัพเพิ่มใหม่นะ เดี๋ยวเราอัพธนูด้วยก็ได้นะธนู damage มันก็เบาอยู่เดี๋ยวเราอัพธนูกัน เพราะเราจะใช้สองตัวก็คือธนูนะ ไปไปเดี๋ยวเราไปอัพธนูซะหน่อย ธนูอัพได้ไหม ธนูไม่ได้แต่อัพไอ้นี่ได้นักเวทปึ๊บ โอ้โหนักเวท โอ้โหนักเวทนี่อัพกระจายนะ ไป ตะกี้ด่านเออด่านแนวนี้ดิทีเดียว จบเลยนะถ้าทีเดียวอย่างงี้นะ ปึ๊บ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้มีสอง skill แล้วอ่าไป จบแน่นอนทีนี้ เดี๋ยวไปเก็บปื๊ดโอ้วงใหญ่ ไปไปไป โอ้ไม่มีสองทางเราเพิ่งเห็นนะนี่ ไป เพิ่งเห็นว่ามันมาสองทางนี้ ปึ๊บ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  โอ้แข็งแข็งตัวนี้โดนยิงรัวๆ อัพเวทมาอย่างแบบอย่างคุ้มเลยถ้าไม่อัพนะ ไม่คุ้มเลยอ๋อ อัพได้แหละตะกี้ จบแล้วมั้งเนี่ยปึ๊บ ไปไป อ่าสองทางโอ้เบื่อมากเลยตรงสองทางเนี่ย ทางนี้มันใกล้มากเลยต้อง ต้องอันนี้เยอะๆ สโลนะ แล้วก็ยิงไป ไป ไปเลยไปเลย ไป โอ้ มันมีทางนี้ด้วยเหรอ เพิ่งเห็นนะนี่ ดึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะ เฮ้ยบอสมาบอสมา โอ้โห บอสบอส ยิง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 มัน เจอฟ้าผ่าเนี่ยร่วง โอ้ชนะละ อ่ะ ในกล่องสิบหกละปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยดาบม่วงด้วย โห ไม่ได้ ได้ธรรมดาไปแหละ ถ้า ถ้าการ์ดเหมือนกันมันก็จะ ให้ของทรัพยากรมาแทนนะ อ่า เปิดกล่องก่อน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมแล้วกันนะครับนะ ก็รู้สึกว่า ภารกิจกล่องนะต้อง อากาศหนาวนะ เป็นภารกิจ รางวัลแคมเปญนะ โอ้หมู่เกาะมีรางวัลอย่างนี้เลย โอเค ก็เจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันนะ โอเค เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย